หนูร้องไห้ทำไม
หนูไม่อยากให้พี่พิมโดนโดนอะไรบาดมือทางนั้นน่ะ
อ๋อ ก็พี่คิมเขาไปเรียน มันเป็นวิชาของเขา หนูจะร้องทำไมคะ
หนูไม่อยากให้พี่พิมโดนบาดอ่ะ
ก็วิชาที่พี่คิมไปเรียนมันก็ต้องได้ได้จับรถ ได้ขับรถด้วย
ไม่เอา
อืม เป็นห่วงพี่คิมเหรอคะลูก <laughs> เพราะพี่คิมเขาไปเรียนเขาเรียนมหาลัยเขาก็ต้องได้ทำทุกอย่างนี่ลูก เขาเรียนสัตวศาสตร์เขาก็ได้ทำเกี่ยวกับเกษตร ได้ขับรถไถได้ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ได้ตัดหญ้า มันก็ต้องมีบาดมีแผลบ้างสิคะลูกค่ะหนูจะร้องทำไมคะหนูเป็นห่วงพี่เหรอ <laughs> แล้วพี่คิมจะรู้ไหมว่านี่น้องเป็นห่วงเนี่ย เช็ดที่ตาออกสิ เด็กเอ้ยเด็กน้อย ดูค่ะทุกคน เป็นห่วงพี่ชาย พี่ชายส่งรูปมาให้วันนี้เรียน เรียนวิชาพี่เขาเรียนสัตวศาสตร์เนาะ มันก็เกี่ยวกับการเกษตรใช่ไหมคะ มันก็ได้ขับรถไถได้ลุยสวนได้เลี้ยงสัตว์ มันก็จะมีบาดแผลมั่งนะคะ โดนไม้เกี่ยวไม้อะไรมั่งนะคะ พี่ชายส่งรูปมาให้ดู น้องสาวเห็นก็ ร้องไห้ใหญ่เลย เป็นห่วงพี่ชายใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวแม่จะส่งคลิปนี้ให้พี่ดูนะ หนูเป็นห่วงพี่ชายอ่ะ เดี๋ยวพี่คิม ดู ไม่ต้องร้องละ เดี๋ยวไปอาบน้ำกินข้าว โอเค โอเคไหมคะ <laughs> ไหนบอกบอกพี่คิมดูแลตัวเองด้วย
พี่พิมลองดูแลตัวเอง
ให้พี่คิมดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมคะ โอ้ยถ้าพี่คิมเห็นคลิปนี้พี่คิมก็ชื่นใจแน่นอนเลย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแม่จะลงคลิปให้พี่คิมดูนะคะ โอเค ไม่ร้องแล้วนะ โอเค ไปอาบน้ำดีกว่า การบ้านทำหรือยัง
ยัง
ยัง ไม่ต้องต้องไปอาบน้ำก่อนแล้วมาทำการบ้านกัน โอเคปะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทำการบ้านเสร็จ
ไม่ต้องสอนการบ้าน
โอ้ ได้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  เดี๋ยวแม่จะบอกพี่คิมว่าน้องสาวเป็นห่วงมาก โอเคไหม <laughs>